ไม่ไปหรอกเฮ้ยมึงไปยืนตรงกลางปะล่ะ เฮ้ยเหี้ยยืนตรงเนี้ยเหมาะสุดแล้ว ตอนนี้ตรงแต่แบบ เดี๋ยวจะไปยืนตรงนู้น ตรงนี้แหละ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ PaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะPaPhaก็จะพาไปตลอดค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปคาเฟ่จีมินกันค่ะ ที่สาทรซอยสิบเอ็ดค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินจากสาทรซอยหนึ่งเออซอยสองเพราะเราอยู่ฝั่งนี้
สอง
เดี๋ยวเราต้องไปหาที่ข้ามอีกที
อ่าโอเค ไปเจอกันที่หน้าร้านได้ไหมล่ะ
เออเนาะไปเจอกันที่หน้าร้านเลยเนาะ
อ่า อ่า โอเค
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ในคาเฟ่จีมินเรียบร้อยแล้วนะคะ คือ ที่นี่มันคือที่สาทร
สาทรซอยสิบเอ็ด
ถ้าลง
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวขึ้นแผนที่ไว้ให้ไหม
เดี๋ยวจะขึ้น เออ เดี๋ยวจะบอกวิธีการเดินทางมา
ถ้าเกิดแนะนำอะนะ ให้นั่งวิน
ไกลมาก
เพราะว่ามันไกลมากไกลจริงๆ ให้นั่งวินมานะ แต่ถ้าเกิดใครอยากหักดิบ เดินมาตั้งแต่ลุมพินีก็แล้วแต่เพราะเราก็ทำแล้ว
เดิน เออแล้วแต่เลย ใช่ อันนี้คือเดินมาจากลุมพินีสองกิโลเมตร
ไม่ตาย
อย่างต่ำไม่เกือบสามกิโล ไม่มี
เชก็ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะ
เออ
เป็นมินิแกลเลอรี่เขาอ่ะ
อืม
ก็จะเปิดเพลง
ปกติไม่ถึง
ใช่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 
เออ ให้ดูข้างหน้า สวยมาก ปิดไปไหนเนี่ย นั่นแหละ แต่ว่าสวยจริง เคยจัดของพี่ม่อนด้วย
สวยจริงสวยจริง
อาจจะมีคนอื่นใน บี ที เอส ไง ถ้าสมมติว่าใครไม่ได้มาของจีมินนะ อืม ก็มาดูได้
จะปรับ จะปรับเป็นกล้องหลังให้ดู
ทำไมดีเจมันนานจังวะไอดอล มันเป็นอาร์มี่ปลอมอะ
โอเคค่ะ เราก็มาพูดถึงความรู้สึกเนาะเมื่อกี้
อืมก็ ก็ว่าก็ของก็อร่อยอยู่นะราคาก็เท่าไหร่นะร้อยยี่สิบหก
ใช่
อืมได้ขนมปังได้น้ำแก้วหนึ่ง ก็เออก็อิ่มอ่ะ แต่ถามว่าอร่อยไหมก็ปกตินะอืม
เขาปิดวันที่สิบสี่นี่
เหรอเออก็
สิบสามมา Happy Birthday จีมิน
อ๋อเออใช่
ก็
อืม
ก็แนะนำนะถ้าจะมา
ใช่
ร้อยยี่สิบหกบาททุกเซตเลยเนาะ เซตของจีมินอะ
เออเออซื้อของจิมินนะ
มีสองเซตก็คือเซตน้ำผึ้งมะนาวกับเซตโกโก้
อืมน้ำผึ้งมะนาวจะได้ขนมปังเป็นชิมชิม
แต่เราเอาเป็นเซตโกโก้ทั้งสองเซตเลย
อืม
ก็ขนมปังเฉยๆ น้ำก็อร่อยก็กินได้
อืม
ก็ได้อยู่อ่ะ แนะนำถ้าว่างๆก็แวะมาได้ แต่คืองานมันจะปิดงานมันจะหมดแล้วไง
อืม
เราเพิ่งมาว่างวันนี้ไงก็เลยมา โอเคเดี๋ยวก็ไปดูต่อเนาะว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ
เอาละค่ะก็ วันนี้ก็จะมาปิดคลิปนะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอยู่คนเดียว ก็คือจะมาปิดคลิป ที่พาไปคาเฟ่จีมินวันนี้ใช่ไหม ก็คือ คือเนี้ยล้างหน้าแล้วนะ แล้วแบบดูดิ แบบหน้าโลนมากอะ คือจะนอนแล้วกำลังจะนอนกำลังจะอาบน้ำนอนแล้วเว้ย แล้วลึแล้วนึกขึ้นได้ว่าเออยังไม่ปิดคลิปเลย ก็เลยจะมาปิดคลิป แล้วก็จะมาสรุปวันนี้ก็คือตอนแรกอะที่บนรถเมล์ที่บอกว่าจะไปสยามต่อใช่ไหมจะไปไหนต่อใช่ไหม แต่ก็แบบเปลี่ยนแผนไม่ได้ไป เพราะว่ามันเกิดเรื่องอะไรนิดหน่อย แล้วก็ ช่วงเย็นเรามีถ่าย ถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่ง มันก็เลยทำให้เราต้องกลับก่อน เราก็เลยไม่ได้ไปที่ที่เราจะไปอีกที่หนึ่ง มันก็เลยมันก็เลยไม่ได้ปิด มันไม่ได้ตามแผนเราคือ วันนี้อยากจะเล่าให้ฟังว่ามันแบบ มันเฟลตั้งแต่เช้าเลยเว้ย ก็คือวันเนี้ยตอนเช้าคือนั่งรอรถ นั่งรอรถเมล์ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงครึ่ง โดยที่แบบไม่รู้เลยว่ามันจะไม่มาแล้ว แล้วก็มาเปลี่ยนแผนกระทันหัน แล้วก็ไปแบบไปไม่ได้เรียงตามแผนที่ ตามแผนที่พวกเราสองคนแบบตั้งขึ้นมาไว้ มันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบอะไรนะ มันเหมือนแบบเราต้องล้มแผนหมดเลยอะแล้วพอไปที่พหลโยธินใช่ไหมกะจะไปรูปก็จะไปถ่ายป้ายจีมินใช่ไหมตอนแรกอะ แล้วก็แล้วมันก็คือแบบ คือไม่ได้คิดว่ามันจะอยู่ข้างในไง แล้วก็คือเดินจาก เดินจากจตุจักรเพื่อไปพหลโยธินใช่ไหม แล้วคือพอเดินไปถึงปุ๊บเรารู้ว่ามันต้องเข้าข้างในมันก็เลยฟิลแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนไม่อะไรก็เลยกลับบ้าน แล้วตอนแรกอะคือตอนนั้นมันประมาณห้าโมงแล้วเว้ย มันแบบมันจะห้าโมงแล้วอะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดไปถ่ายที่สยามต่อใช่ไหม แล้วถ้าเกิดจะนั่งรถกลับมาบ้านอะก็น่าจะถ่ายคลิป คลิปที่จะถ่ายวันนี้ไม่ทันเว้ยก็คือคลิป reaction ของ เอ็น ซี ที ใช่ไหมที่ต้องทำวันนี้เพราะว่าน้องมาวันนี้ ก็คือเดี๋ยวมันจะถ่ายไม่ทันไงก็เลยต้องตัด ก็คือขอโทษด้วยถ้าถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราตั้งใจไว้คือวันนี้ทั้งวันตอนแรกเรากะ เรากะจะไปตั้งแต่แบบเช้าเลยเว้ยแต่คือแม่งผิดพลาดแบบผิดพลาดแล้วผิดพลาดอีกอะก็คือต้องขออภัยด้วยนะนี่คือขนาดปิดคลิปอะ ยังแบบยังไม่มีเวลาปิดคลิปอะมึงคือวันนี้มันยุ่งแบบมัน มันมันแบบมันมันล้าไปหมดอะมึงก็เลยมาปิด ให้ทุกคนดูก็คือขอโทษด้วยนะถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบ ไม่ได้แบบไม่ได้ดั่งใจใครอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำให้ ทำให้ต้องแบบเสียความรู้สึกอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นเมนจีมินเว้ยเนี่ยเสื้อยังมีเลยเสื้อชิมมี่อะคืออันนี้ก็อยากไปแต่คือมันไม่ทันไงวันนี้มันมันมีอุบิเหตุอะไรแบบเยอะแยะอะคือเข้าใจด้วยนะก็คือขอโทษจริงๆวันนี้ก็มีแค่ คลิปที่ไปคาเฟ่เดียวให้ดู แล้วก็ป้ายเดี๋ยวจะมาแบบท้ายๆเดือนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปตามเก็บป้ายแบบวงอื่นด้วย โอเคก็มีแค่นี้แหละเนาะก็วันนี้ก็ปิดคลิปแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมฝากติดตามผลงานของ PaPha Channel ด้วยนะคะวันนี้ก็ ไปแล้วเพราะว่าเหนื่อยมากแล้วก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมไม่มีไอมินมาปิดคลิปเพราะว่าไอมินกลับบ้านไปแล้วอันนี้เพิ่งคิดออกก็เลยมาปิดคลิป โอเคเนาะแต่ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ ก็ขอโทษด้วยนะที่วันนี้มันผิดพลาดไปหมดอ่ะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ